10 นิ้วอันกุลูคิรีสวัสดีครับพี่น้อง ใส่เอิ่นคนผู้ไข้กินข้าวแซ่บแซ่บเบิดวัตใส่ผงสุรสพี่น้อง พันว่าอีกแล้วเว้ยรายงานตัวกับพี่กับน้องเป็นที่เรียบร้อยแล้วเอา บ่หลายใหญ่ห้างมือนี้มากครับเสียเป้าครับผม
มันครับ หน้าตาดีว่าพ่อหากินมันอีก มึงดู
เขาเอิ้นนี่อย่างนี้ครับผม
อันนี้บ้านข่อยเอิ้นกิหล่อครับแต่ภาษากลาง อีสานกลางเขาเอิ้นจิโป่มนี่ ไปเต็มขวดโค้กพี่น้อง แซ่บคือหยังนี่ ทอดแซ่บๆใส่รสดีหลายข้ามเขาคุย โยนให้หมาวันนี้ เกี่ยมา
โอ้ย เอ้าเปียงเลยนี่ผู้คนแม่
โอ้มันผีที่เดินนี่
มันเลิกนี่เดี๋ยวนี้
โอ้
ไม่เห็นคือจังเห็นคือจังบ่ายหีนะ
ย
เห็นคือเนี่ย เฮ้ย
โอ้ยบ่เป็นตาได้ดอกบ่คือบ่คือถอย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 
มันอยู่เลือกมันอยู่เลือก
มึงดู
คนดู คือเห็นจังสั่นคนงามคนคือคนจังสั่นเอา คือคนสับจึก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 ไป
โอ้ยรุ่น
เห็นคือจะไปลักมั่นเขาเจ้านี่ไหมนะ
โอ้มันเป็นแต่คือบ่
ไม่
มาเตรียมคุบรถยัง
เอามึงเอามึงแง่มึงเนี่ย
เฮ้ยเตรียมคุบปะเนี่ย
นี่บ่ ใกล้บ่
เดือดดูดิ
เลิกบ่
บ้า ตาตู่เดี๋ยวไม่เอายากแก
โอ้ เลือกเถอะวะ
ไม่เป็นอ่องหลองอ่องหลองนั่นปันหูบึ้งเนี่ย
โอ้ย
เฮ้ยเมียนหมดอ่ะ เฮ้ยดีเมียนหมดนั่นเอายกเอาแน่น
แม่นแม่น
ไปดู
เดี๋ยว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 
แมนอยู่แมนอยู่แมนอยู่
โอ้เออ
โอ้ของแท้นี่ครับ
อยู่เดือดโอ้ยตัวเล็กหน่อยนี่
นี่ครับผม
ตัวน้อยโคตรหามึงเอ้ยมาขิงกากเนี่ย
เอาโชว์เนี่ยโชว์เนี่ย มึงดูโอ้ย
ครับ สีเต็มขวดแล้ว ได้เบิดนี่ก็จะไปทอด ข้าวเผาตุ้ยย่นให้มาคือว่า
โอ้ มึงเพชรฆาตหน้าตา
เศร้าเศร้าเศร้า ต่อไปเพื่อเสียมนี่เบียมผู้ใดนี่ เออ มาเอา นี่แม่พวกงานกว่าไปทีไหม
มานี่แล้วมันวะ
มาแล้ว
โอ้
คุณเห็นดากหมุนยุ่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 น
คนโอ้แม่นี่ลีตัวละ
งานตัว
โอ้นี่ตีโตกิโลใช่ล่ะ
เห็นมาตัวกี่รอนั่น
โอ้ย
นั่นละ
โอ้กวางดากยังไงขามาดีดเท่าดับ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 เจ้อ โอ้ดีดเก่งเนาะ
ตัวใหญ่ก็มูนี่ตัวนี้
เฮ้ยตัวใหญ่มานะ นี่ครับพี่น้องเอาใส่เร็วๆ นี่กัดมือมึงเนี่ย มานี่แล้วครับพี่น้องเห็นยังนะจ้อย
พี่รอพี่ปม
ป่า
ดีกัดมือให้ยากเด้
<laughs> โอ้ย
มาให้พี่รอกัดมือให้ไหม
โอ้ย
โอ้ย ไรเด้ บางเลยเนี่ย
นี่ย่างลงมือเตรียมพอดีเลยนี่
เฮ้ย แม่นวะเพื่อนเราทีมงานผมนี่แหละครับผมบนมือได้ยักตัวก็สอง
4-5 ตัว
นั่งเศร้ามีแห้งครับผม เห็นยังนะจ้อย
พี่รอครับเอ้านั่นล่ะ
นั่นละ
โอ้ย
โอ้
ได้แล้วแม่
<laughs> คือยิงแข็งยังคือกันเด้อกับจีรอแม่
คือแง่เขียวแต่ว่าที่ โอ้ยช่วยอะไรใช่เอิญนี่แหละรอล่ะสาวไม่แห้ง
<laughs> บื้อนี่แหละครับ
มือปราบ
มือปราบ
เลย แม่
โอ้ย
ตลกตลก
หมานอยู่มือนี่เฮานี่แหละครับผมทีมงานครับบ่เมกนำโดยปลาจ่อยคอยเลีย กับเสียเป้าครับผม
เชิญมึงแบบว่าเขาเงี้ยมึงแต่น้ำเด้อ
เออ เออ
กินว่าพ่อนกิน
นี่ ส่งไทยครับฟุง ไปเดินทางเฮา
ใช่ ใช่ เราก็เห็นเลยเนาะ อดีต นะ
โอ้
ไอ้มันชุ่มไทยอีกมัน
พอแล้ว
เดี๋ยว
แห่ยิ้มแม่แห่เนี่ย
แฮ่ ตัดเด็กขั้นหากินยากดิ
ทอดดีๆโยนให้มาบัดนี้
เราเป็นยัง
อยู่บ่ทอดใส่กระทะนี่บ่ กัน
เอาไปทอดให้มันติดอะไร
บ่
ใส่หม้อ
เป็นไงเสียมื้อนี้
นานอยู่ครับนานเต็มขวดอ้าเงี้ย
ได้ไป
เห็นแล้ว
โอ้
เอายังบ่ายต้องกัดมือหายยากอีก
บ่ายเนี่ย
อุ้ย
พี่ป้อมกัดมือสิ
ไปพี่น้องเข้าบ้านแล้วครับผมมานี่พอแล้ว
หาอยู่หากิน
หาอยู่หากินครับกับทีมงาน
เข้ามามี
คำป่าเม็ก Channel ครับผม ฝากติดตามช่องนี้ด้วยครับผมช่องคำป่าเม็ก Channel ครับผม
กูแจ้งเลย
กดไลค์กดแชร์นะครับผม
ตามหำสาธารณะ ก็ป๋าจอยค่อยเลีย
<laughs> อีหยังก่อน
ป๋าจอยค่อยเลียครับป๋าจอยค่อยเลีย
โอ
นี่แหละครับฉายาครับป๋าจอยค่อยเลีย
้
ให้โซคีริ่งนี่แหละ
เออ
ฉายาป๋าจอยค่อยเลีย นู่นไปทางที่ตัวป๋า นี่ครับนั่นละ
นี่แหละครับผมกับเสียเป้าครับผม มาจากไสก่อ
เออได้แล้วได้แล้ว
ลงทุนมาจาก
เนี่ยมาจากระยอง
ระยองมาคนกิโลนี่มันตัว
ยองหินจิ
แม่น
นี่หอย
ไปเข้าบ้านแล้วพี่น้อง พอแล้วครับพอแล้ว เดี๋ยวมันสิคลิปหาย นี่แหละครับผม นี่แหละครับเขาได้มือเพชรขาดมาครับผมป่าจอยค่อยเลี่ย <laughs> ขอบคุณที่ติดตามครับผม คลิปหน้าพ้อกันไหมพี่น้อง
หูหนึ่ง
ขอบคุณครับ
มึงได้ปะบู
บ่
ว่า
บนมือบ่ได้จักเตีย